วัสดีครับ กลับมาพบกับ Crypto Pass นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆถึงวิธีการสมัครกระเป๋า metamask wallet นะครับ รวมถึงวิธีการเปลี่ยนกระเป๋าให้กลายเป็นระบบ Binance Smart Chain และ Bitkub Chain นะครับ รวมถึงการสลับระหว่าง 2 กระเป๋านี้นะครับ ในโทรศัพท์นะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆมาที่ App Store หรือ Play Store นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดครับ หลังจากดาวน์โหลดแอป metamask เสร็จแล้วให้กดเปิดครับ เมื่อเปิดเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรากด Get Start ครับ หลังจากนั้นเลือกสีฟ้าอันล่างสุดครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ อันนี้เป็นรหัสผ่านของเราอะไรก็ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นกดติ๊กถูก แล้วก็สร้างกระเป๋ากดสีน้ำเงินต่อไปครับ แล้วก็กด Start ต่อไป Start ครับ หลังจากที่มาถึงหน้านี้นะครับ เขาก็จะให้เราใส่รหัสที่เราเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้นะครับ หลังนั้นกด Confirm ครับ แล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของเราแล้วนะครับ ก็คือรหัสผ่านที่เป็น Secret Recover Phrase นะครับ ก็คือจะเป็นรหัสผ่านที่ไว้กู้กระเป๋าครับ คือถ้าสมมุติเราทำกระเป๋าหายหรืออยากจะเปลี่ยนกระเป๋านี้เนี่ยเอาไปไว้ในคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์เครื่องอื่นนะครับ ก็ต้องมีรหัสผ่านตรงนี้ ซึ่งก็หมายความว่าถ้าใครได้รหัสผ่านนี้ไปเนี่ย ก็จะสามารถที่จะเข้าถึงกระเป๋าของเราได้ แล้วก็ขโมยเงินของเราไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยลืมรหัสผ่านเนี่ย เราก็จะไม่สามารถเข้ากระเป๋านี้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ย แล้วเราลืมรหัสผ่านเราจะไม่สามารถกู้กระเป๋าได้นะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติใครลืมรหัสหรือทำหายไปแล้วเนี่ย ก็ให้รีบย้ายเงินออกไปจากกระเป๋านี้นะครับ สร้างกระเป๋าใหม่แล้วโอนเงินไปเลยจะดีกว่านะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้จดคำเหล่านี้เนี่ย แนะนำให้จดลงกระดาษนะครับ อย่าได้ถ่ายรูปลงหรือแคปไว้นะครับ ต้องจดลงกระดาษอย่างเดียวนะครับ หลังจากนั้นกด continue ครับ แล้วเราเนี่ยก็เอาเฟสต่างๆที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ มาใส่ไว้ตามตัวเลขต่างๆเลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดสีน้ำเงินต่อไปครับ แล้วก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดสีน้ำเงินไปเรื่อยเลย เป็นอันเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้กระเป๋ามาแล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าข้างบนของเราเนี่ยตรงคำว่า browser เนี่ยข้างล่างเนี่ยเขียนว่า Ethereum Main Network ใช่ไหมครับ คือปกติ Network ที่เราใช้กันเนี่ยจะเป็นของ Binance Smart Chain นะครับ กับ Bitkub Chain ซะส่วนใหญ่ ก็ให้เราไปที่มุมซ้ายบนครับ หลังจากนั้นมาที่ Setting เสร็จแล้วมาที่ Network ครับ แล้วก็ Add Network หลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยเขียนตามของผมนะครับ อันแรกเนี่ยผมจะเขียนเป็นของ Binance Smart Chain ก่อนนะครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถเขียนตามได้เลยนะครับ หลังจากที่เขียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กด add ก็จะเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ Binance Smart Chain มาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมจะสอนเพื่อนๆถึงวิธีการ เปลี่ยนกระเป๋าให้เป็น Bitkub Chain นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มาที่ Setting แล้วก็เลือก Network นะครับ แล้วก็ Add Network หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถเขียน Bitkub Chain ตามผมได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็กด add นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ทั้ง Bitkub Chain แล้วก็ Binance Smart Chain มาแล้วนะครับ วิธีการเปลี่ยนสลับระหว่าง 2 กระเป๋านี้นะครับ ก็ให้กดข้างบนนี้ครับคำว่า wallet แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนี้ครับ แล้วก็สามารถสลับระหว่าง 2 อันนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการสมัครกระเป๋า metamask wallet พร้อมทั้งเปลี่ยนเป็น Binance Smart Chain Bitkub Chain แล้วก็สลับ 2 กระเป๋านี้นะครับ สามารถทำได้ทั้งในโทรศัพท์ iPhone Android หรือว่าใน iPad นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ